สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมไมค์จาก We Are the Saints ครับ ผมจะพยายามทำวิดีโอนี้ให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นี่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับความฝันที่ผมได้รับ และผมเองก็ไม่ได้ฝันจากพระเจ้าบ่อยนัก เมื่อเร็วๆนี้ฮะ มีบ้างเป็นครั้งคราว แต่ความฝันนี้ค่อนข้างน่าดึงดูดใจทีเดียว ตอนที่ผมตื่นขึ้นมาผมก็รู้ทันทีว่ามันค่อนข้างจะสำคัญ หรือถ้าคุณต้องการจะเรียกว่าเร่งด่วนก็ได้ครับ ก่อนจะเริ่มผมขออธิษฐานสั้นๆสักหน่อยครับ พระเจ้าและพระบิดาในสวรรค์ ผมขออธิษฐานให้ถ้อยคำเหล่านี้เป็นความจริงและเป็นจิตวิญญาณ ขอให้เป็นถ้อยคำของพระองค์พระเจ้าค่ะ ผมขออธิษฐานให้พระองค์ทรงอวยพรวิดีโอนี้ และวางพระหัตถ์ของพระองค์ไว้ และผมขอให้ทุกคนที่ได้ยินวิดีโอนี้ ได้รับมันด้วยหูที่พร้อมจะฟัง และผมขออธิษฐานพระเจ้าข้า ขอให้พระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์ลงบนวิดีโอนี้ เพื่อจะได้ไม่ถูกศัตรูนำไปเสีย และผมขออธิษฐานให้วิดีโอนี้เป็นพระพรและเสริมสร้างร่างกายของพระองค์ในพระนามของพระองค์ อาเมน ผมฝันไปเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วครับ จริงๆแล้วผมพยายามจะทำวิดีโอนี้หลายครั้งละ และเจอปัญหาจริงๆ แค่เรื่องจังหวะเวลาเท่านั้นเอง แล้ววิธีที่วิดีโอกำลังถูกบันทึกอยู่ในโทรศัพท์มือถือของผมนั้น มันก็ไม่ work เลยจริงๆ ไม่ว่าจะพยายามทำยังไงก็ตาม ผมได้ลองทำมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคราวนี้จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีและราบรื่นนะครับ แต่ความฝันนั้นเริ่มต้นขึ้นโดยพื้นฐานแล้ว ผมอยู่ในเทือกเขาร็อกกี้ และผมคุ้นเคยกับฉากนี้มากที่ผมเห็น เพราะผมเคยไปที่นั่นตอนที่ผมยังเด็กกว่านี้ ผมใช้เวลาสักพัก แล้วก็ไปที่เทือกเขาร็อกกี้ทางตะวันตก แล้วผมก็ได้เห็นเทือกเขาเฉพาะลูกนั้นที่ผมกำลังมองอยู่ แล้วผมก็เห็นทะเลสาบอยู่ด้วย ดังนั้นทะเลสาบแห่งนั้นก็อยู่ข้างล่างเลย ใต้แนวเทือกเขานั่นแหละ แล้วผมก็เห็นว่ามีหิมะอยู่บนยอดเขา แต่ไม่มีหิมะบนพื้นดิน ดังนั้นผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่ฤดูหนาว ผมรู้ว่ามันคือ ไม่ฤดูใบไม้ผลิก็ฤดูร้อน นั่นคือความรู้สึกของผม ดังนั้นตอนที่ผมรู้ตัวว่ากำลังอยู่ในความฝันนี้ แล้วผมหันไปมองรอบๆ เห็นภูเขากับทะเลสาบ ผมก็เข้าใจแล้วว่าผมอยู่ที่ไหน ผมยังสังเกตเห็นด้วยว่าผมอยู่กับผู้คนมากมาย มีคนอยู่กับผมเยอะเลย มันเหมือนกับว่าเรากำลังเดินป่า หรือบางทีอาจจะมีทัวร์ มีไกด์พาขึ้นไปเที่ยวบนภูเขานั่น ด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ผมรู้ว่าผมอยู่ที่นั่นกับพวกเขา และได้เห็นวิวทิวทัศน์ไปพร้อมกับพวกเขา แล้วระหว่างที่ผมมองไปรอบๆ ชื่นชมทิวทัศน์กับคนอื่นๆ ทุกคนก็คุยกันเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มองไปรอบๆด้วย ผมสังเกตว่าผมได้ยินเสียงฮัมเบาๆอยู่ไกลๆ แล้วผมก็เงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นเครื่องบินนับพันลำ เต็มไปหมดตั้งแต่ปลายฟ้าฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่ง เท่าที่ผมมองเห็นจากข้างบน และผมรู้สึกประหลาดใจมากกับสิ่งนี้ เครื่องบินเยอะมากจริงๆ ว้าว พวกมันเป็นเครื่องบินทหารต้องเหลือ แล้วทันใดนั้นผมก็คิดขึ้นมาทันทีว่า นี่ต้องเป็นเครื่องบินของรัสเซียหรือจีนแน่ๆ แล้วผมก็รู้สึกได้ทันทีว่าผมสามารถพูดได้เลยว่านี่คือการรุกรานที่รัสเซียกับจีน กองทัพของพวกเขาหรือกองทัพอากาศกำลังมา น่านฟ้าของแคนาดา เพราะตอนนั้นผมอยู่ในเทือกเขาร็อกกี้ และผมก็รู้ดีว่ามันน่าจะเป็นเทือกเขาร็อกกี้ฝั่งแคนาดามากกว่า เพราะที่นั่นเป็นที่ที่ผมเคยไปมาแล้ว แล้วผมก็ประหลาดใจมากจริงๆ แล้วก็ตกใจ ผมหันไปมองรอบๆตัว แล้วก็คิดว่ามีใครอีกไหมที่เห็นหรือบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ได้ แล้วในตอนแรกดูเหมือนไม่มีใครสนใจจริงๆเลย เขาคิดแค่ว่ามันก็แค่นี้ เหมือนกับว่า เป็นการฝึกซ้อมทางทหารหรืออะไรสักอย่างครับมี แล้วก็ แต่สำหรับผมผมตกใจมากจริงๆทันทีเลย ผมรู้ตัวดี ผมรู้ทันทีเลยว่านี่แหละคือสิ่งนั้น และนี่แหละคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และผมก็เริ่มรู้สึกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ผมเลยเข้าไปในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ผมพยายามแจ้งเตือนผู้คนโน่นนี้จำนวนมากมาย เครื่องบินรบเต็มท้องฟ้า แล้วพวกนั้นก็เป็นรัสเซียกับจีน และนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลย มันไม่ใช่สัญญาณที่ดี ผมพยายามเตือนผู้คนใน Twitter YouTube Facebook ของผม แต่ทุกครั้งที่ผมจะพิมพ์ ข้อความก็จะถูกลบหมด หรือกลายเป็นอักษรที่อ่านไม่ออก มันจะเป็นแบบนั้น แล้วผมก็จะพิมพ์แค่ตัวอักษรมั่วๆ ทั้งที่ผมรู้ว่าผมพิมพ์ถูกต้องแล้ว แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านั้น แล้วผมก็รู้ทันที มันผุดขึ้นมาในหัวผมเลย ว่าพวกมันถูกแฮกแล้ว พวกมันถูกศัตรูแทรกซึมเข้ามาเพื่อสร้างความสับสน เพื่อไม่ให้ใครเตือนใครได้ แล้วทันใดนั้นเองผมก็เริ่มรู้สึกวิตกกังวลมากจริงๆ และผมก็เริ่มพูดกับผู้คนว่า พวกคุณเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบนท้องฟ้า แล้วในตอนนั้นเอง ผู้คนเหล่านั้นก็เริ่มตระหนักว่า เดี๋ยวนะ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ แล้วพวกเขาก็เริ่มคิด เริ่มพูดคุยกันเอง แล้ว ความฝันก็เปลี่ยนไปอีกหน่อย แล้วพวกเราก็อยู่ข้างนอก แต่จู่ๆเราก็มาอยู่ในสถานีรถไฟ และผมก็จำสถานีนั้นได้ เพราะตอนที่ผมไปเที่ยวเทือกเขาร็อกกี้ ผมไปโดยรถไฟ แล้วก็มีสถานีรถไฟเล็กๆ ในเมืองเล็กๆ แห่งนั้น ซึ่งมีขนาดพอเหมาะสำหรับรองรับผู้คน อาจจะประมาณ ห้าสิบ หรือ หกสิบ คน แต่ทุกคนก็อยู่ข้างในเบียดเสียดกันอยู่ และพวกเขาก็พูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่มีใครสามารถสื่อสารกันได้เลย พวกเขาพยายามติดต่อคนที่พวกเขารู้จักแต่ก็ทำไม่ได้ ผมสังเกตเห็นสิ่งนี้ แล้วทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงของพระเจ้า หรือรู้สึกถึงการประทับของพระเจ้า บอกว่าถึงเวลาแล้ว คุณต้องพูดอะไรบางอย่าง ดังนั้นผมจึงกระโดดขึ้นไปบนแถวของล็อกเกอร์ใหญ่ๆ และล็อกเกอร์เหล่านี้น่าจะซ้อนกันสูงประมาณ สาม เมตรได้ แล้วก็ ผมกระโดดขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่บนยอดล็อกเกอร์ somehow ผมหันกลับมาแล้วก็เผชิญหน้ากับฝูงชนทัวร์ แล้วผมก็เริ่มบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ขอโทษครับ นั่นแมวของผมเอง ผมเริ่มบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ผู้คนก็มองมาที่ผมเล็กน้อย บางคนสนใจในสิ่งที่ผมพูด แต่บางคนก็ไม่สนใจเลย แล้ว สิ่งที่ผมบอกพวกเขาก็คือ นี่คือเครื่องบินรบของรัสเซียกับจีน พวกมันบินผ่านน่านฟ้าของแคนาดา และกำลังจะไปอเมริกาเพื่อทิ้งระเบิด สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว คนอเมริกันกำลังถูกโจมตี และรัฐบาลแคนาดาก็ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น พวกเขาอนุญาตให้เครื่องบินเหล่านั้นบินข้ามน่านฟ้าแคนาดาได้ โดยไม่มีอะไรมาขัดขวาง ให้สิทธิ์เขาถึงทันที และผมก็รู้สึกประหลาดใจมากกับเหตุนี้ เออ ที่ว่ารัฐบาลของคิงจะทำอะไรเป็นเหตุ แต่ถึงอย่างนั้นนั่นคือความรู้สึกในใจผมจากนั้น แล้วก็ ผู้คนเริ่มตระหนักจริงๆถึงสิ่งที่ผมพูด มากกว่าครึ่งหนึ่งของพวกเขาเริ่มให้ความสนใจกับผม ฟังในสิ่งที่ผมพูด แล้วก็มีบางคนที่ยืนอยู่ห่างๆ ดูงงๆกับเรื่องนี้ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจพวกเขามากนัก แล้วผมก็แค่เริ่มพูดและบอกสิ่งนั้นออกไป เหตุผลที่สิ่งนี้เกิดขึ้น ก็เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาหันหลังให้กับพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่หลายคนได้ทำนายไว้ว่าการหันหลังให้พระเจ้าแบบนี้ ได้นำไปสู่การที่พระเจ้าทรงตัดสินลงโทษ และผมก็เริ่มบอกพวกเขามา ถ้าเราย้อนกลับไปและสำนึกผิด มันอาจจะทำให้ ชาวอเมริกันหรือสหรัฐอเมริกา จะไม่ถูกทำลายจนหมดสิ้น และสามารถรอดพ้นจากการโจมตีนี้ได้จริงๆ แล้วผมก็เริ่มทำพันธกิจและเทศนา โดยหลักๆ คือเทศนาให้พวกเขาฟัง บอกว่าพวกเขาต้องสำนึกผิด กลับมาหาพระเยซู ขอการให้อภัยอะไรทำนองนี้ และขอให้พวกเขามอบชีวิตให้กับพระคริสต์ และหลังจากนั้นผมก็หวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น และนี่แหละคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ผมหยุดมันไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ถูกทำนายแล้ว ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง แต่ไม่มีใครฟังเลย แต่ก็มีหลายคนที่ตั้งใจฟังจริงๆ และเขาก็อยากฟังจริงๆว่าผมจะพูดอะไรต่อ แล้วความฝันนั้นก็จบลง เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น หลังจากนั้นในสภาพของความฝันนี้ ผมก็แค่รู้ว่าก็แหละ ตอนนั้นโดยรวมแล้วผมก็ตื่นขึ้นมาหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในความฝันนะนะ เอ่อ แต่ตอนที่ผมตื่นขึ้นมา ผมเข้าใจดีมากว่าเกิดอะไรขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดถึงมาก่อนนะจริงๆ ผมเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว ผมเห็นผ่าน เอ่อ Sister Claire ผมเห็นมันถ่ายวิดีโอเดือนด้วย ผมแค่เห็นมันผ่านสิ่งที่ผมเคยอ่านมา ผมเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างถ่องแท้ แล้วก็ มันทำให้ผมรู้สึกสับสนมาก อย่างแรกคือผมฝันแบบนี้จริงๆ เพื่อยืนยันสิ่งนี้ ดังนั้นคุณก็รู้วางใจเรื่องนี้ไว้กับพระเจ้าในการอธิษฐาน เอ่อ คุณก็รู้ผมไม่ได้ทำแบบนั้น ผมไม่ได้เข้าไปใน YouTube แล้วไปหาวิดีโออื่นๆ เพื่อพยายามยืนยันอะไร ผมแค่ปล่อยให้มันเข้ามาหาผมเอง จริงๆ แล้วผมไม่ได้ค้นหาอะไรด้วย ดังนั้นเวลาผมเห็นมัน เวลาผมได้รับการยืนยัน ผมก็รู้ว่าผมได้รับการยืนยันของผมแล้ว แล้วก็ประมาณนั้นแหละ นั่นคือทั้งหมดของความฝันนี้แรนแมน ผมมีวิดีโออื่นๆที่กำลังจะมา ขอพระเจ้าอวยพรคุณ หวังว่าจะได้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ